สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer นะครับพี่ UTG เองนะครับวันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Amber Island ตอนนี้ common อยู่ที่ 20/31 นะครับ rare 4 epic ยังไม่ได้ซีซั่น1 costume ไม่นะครับตอนนี้สำหรับเกาะแอมเบอร์นะครับมีน้องนะสองน้องนะครับน้อง หนึ่งน้องคือน้องช้างนะครับน้องช้างนี่ โบสกัดนะครับตอนนี้เหลืออีก7วัน8ชั่วโมง24นาทีนะครับสำหรับการ ผสมไข่แล้วก็เอามาป้อนที่เกาะแอมเบอร์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเกาะแอมเบอร์นี่ตั้งแต่ เริ่มเรียนรู้การอีโวน้องขึ้น rare ขึ้น epic นี่ต้องบอกว่าใช้กุญแจและตัวโน้ตค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มีน้อง ตัว common มาให้ผสมก็ผสมไปก่อนนะครับเก็บนะครับเก็บไปก่อนนะครับตอนนี้มีน้องนี่โบซากาศนะหนึ่งแล้วก็นี่นะครับรีพาทิโลนะครับรีพาทิโลครับ ก็เหลืออีก7วันกว่าๆนะครับสำหรับการป้อนไข่นะครับวันนี้เรามีภารกิจรับน้องต้องไปส่องน้องนี้อยู่แล้วนะครับเกาะ Amber Island นะครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าเต็มเอี่ยเลยนะตอนนี้ สำหรับตัวจำนวนเบ็ดนะครับผมอัพอยู่ที่40นะครับใช้ไป34นะครับเหลือว่างอีก4นะครับ เหลือว่างอีก4โอ้โหตัวโรงแรมนี้ต้องบอกว่าเต็มแล้วนะครับนี่ก็เพิ่ง อีโวขึ้นไปนะครับ นี่อันนี้รอ อีโวนะครับ ก็มีทำแบบมีทำน้องเตรียมไว้เนี่ยอย่างน้องไดโนเสาร์ไฟนี้ก็ทำไว้แล้วนะครับ เอาไว้สำหรับอีโวแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าอีโว ขนาดว่าตกมา5ธง6ธงนี่ผมต้องอีโว 4-5 รอบนะกว่าจะติดนะครับโอ้โห เนี่ย กุญแจใช้ไป4ตอนนี้เหลืออยู่แค่44ครับคือแบบใช้ไปเป็นร้อยเลยนะ สำหรับการอีโวน้องขึ้น1จาก common ขึ้น rare นี่1ตัวนี้ใช้กุญแจเยอะมากเลยนะครับ อ่ะไปรับน้องกันดีกว่านะครับ น้องโบสกัด ลักษณะไข่เป็นไข่ออกสีน้ำตาลนะครับคล้ายๆหินนะ มีสี่เขานะครับแล้วก็มีแบบคล้ายๆทรงผมนะครับออกสีน้ำเงินคลามๆนะครับ Click it to crack it open ลุย จั่ว น้องช้างนะครับน้องช้างโบสกัดของเรานี่เองนะครับ บัมบัมตอนนี้ เราผสมป้อนไข่แล้วก็ฟัก แล้วก็มาที่เกาะแอมเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขามี rare และ epic ด้วยนะเขามี rare และ epic ด้วยนะครับ ป้อนไข่นาน เห็นแบบเนี้ย นะครับเห็นแบบง่ายๆแบบเนี้ยป้อนไข่นานเหมือนกันนะครับ นี่ ตอนนี้ตัวที่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับน้องรีพาทิโลนะครับน้องรีพาทิโลตอนนั้นก็เก็บมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับเพื่อนเห็นไหมชุดนี้มาทั้งหมด6นะครับ ให้เราผสมได้6นะครับ แต่ผมเก็บไปแล้วนะ เก็บไปแล้ว4แล้วก็มารับน้องบทสกัดก็เป็น5นะครับส่วนน้องอันนี้เหลืออีก7วัน ผมไม่มั่นใจว่าจะป้อนทันหรือเปล่านะครับก็เลยยังไม่ได้ซื้อตัวของไข่มาป้อนนะครับ คือผมคาดว่าจะไม่ทันอ่ะ การมารอบถึง30วันเนี่ยส่วนมากผมจะป้อนแค่น้องเดียวเต็มที่ได้2น้องนะครับดูว่าตัวไหนแบบน่าจะป้อนทันผมก็จะเลือกมานะครับไม่งั้นก็รอรอบหน้าเลยนะครับ เพราะ ช่วงนี้ ป้อนไข่เกาะอื่นอยู่นะครับ บางทีถ้าเราแบบไปป้อนแบบเกาะนู้นบ้างเกาะนี้บ้างเดี๋ยวไม่สำเร็จสักเกาะนะครับผมก็เลยแบบเลือกเป็น ทีละเกาะทีละเกาะไปนะครับค่อยๆเก็บไปผสมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ตามดูกันแล้วกันนะครับค่อนข้างสนุกเลยนะครับเกม My Singing Monster อ่ะ สำหรับ น้องนะฟักมาก็ต้องป้อนขนมกันหน่อยเพื่อความเจริญเติบโตนะครับ ขึ้นไปเลเวล4ก่อนชื่อน้องป๊อปพิตตี้นะครับป๊อปพิตตี้ เอ้ยตัวเบลอเธอเบลอเตอเลย น้องโบสกัด ไม่เอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยนะเพื่อนๆนะครับ โอ้โห เหมือนแบบ เหมือนจะโดนกัดยังไงไม่รู้เหมือนแบบน่ากินอ่ะ เป็นผมก็กลัวไงไม่ยืนอยู่ข้างๆน้อง raptor common และแหล่นะครับนี่ก็เพิ่งรับมานะครับน้อง raptor งูนะ คลอปว่า raptor นะ <laughs> ต้องบอกว่าเขาสีสวยอะออกสีแบบโทนแบบม่วงเลือดหมูแดงๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วดูน้องบอสกัดแบบตาเลิกลักเลยนะมาอยู่ข้างๆเรา raptor แล้วดูน้อง raptor เขาแลบลิ้นแผลบๆเลยนะจะกินแล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงน้องบอสกัดที่เกาะแอเบอร์กันนะครับเพื่อนๆ โดนกินแน่ๆเลยแกล้ง งับเข่าเข้าไป น้องไฟนะครับ ทำน้องไฟขึ้นแรนี่ไม่ยากนะเพื่อนๆโอ้โหแต่ epic ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวต้องอัปเกรดนะครับต้องอัปเกรด ตัว Evo ไปก่อนนะครับ มาหรือยัง น้องกระดิ่งกำลังแบบสั่นๆอยู่นะครับ ปาดาดาดัม น้องไฟนะครับปาดาดาดัมดำดำนะเอ้ยตกใจ โอ้โหเหมือนจะโดนกัดเลย น่ากินใช่ไหม เราไปอยู่ท่ามกลาง <laughs> มาไง มาดิโอ้ย เฉียดหลังไปนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ ผมว่าน้องแบบกลัวจะร้องไม่ออกอะ โดนขนาบขนาดนี้นะครับ มาแล้วปั๊มปะลำลำปั๊มปั๊มปั๊ม โยกก่อนโยกก่อน เบลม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  UTriedGamer นะครับ My Singing Monsters วันนี้ภารกิจรับน้องโบสกัดที่เกาะแอมเบอร์เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอยากให้กำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พี่อยู่ด้วยนะครับUTG UTriedGamer นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ